เอาละครับเราก็มาจัดสเปคคอมเฮ้ยมีคนลงมาป่ะ เล่นเกม Call of Duty Warzone 2 กันเลยนะครับการปรับตั้งค่า ความละเอียดที่ Full HD นะครับ ผมตกรถไฟไปเนี่ย เล่นลื่นไหลนะตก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  ชุบ เฮ้ยใครเนี่ย เราตอนนี้เราได้ยึดขบวนรถไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ทดสอบนะครับ การปรับตั้งค่าปรับเป็น Extreme Full HD เล่นลื่นไหลครับ100 เฟรมการ์ดจอทำงานเต็มที่ครับ CPU ทำงาน 40% ถ้าดูแล้วอยากสั่งประกอบคอมสเปคนี้ก็ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะ ผมกด Setting ให้ดูยังไม่ให้ดูเนาะอ่ะดูครับ กราฟิก Quality Extreme ปรับสุดนะครับความละเอียดหน้าจอ 1920x1080 ครับ DLSS ปิดไปนะผมพลังดิบเลย อุ้ยอุ้ยกระโดดกระโดดชุบชุบชุบ วู้ วิ่ง อุ้ยตรงนี้มีของตรงนี้มีของ ของส้มด้วย เออ ยิงเรียกแขกก่อน ปัง100 เฟรมครับ รถใครวะน่ะ เฮ้ยจริงๆลงแถวนี้มันก็ work อยู่นะเฮ้ย ใครโดดลงมาวะ จ๊ะเอ๋ ทำเลตรงนี้บอกเลยว่าถ้าโดนศัตรูยิงมานี่ หัวแตกแน่นอน ซูมดูกันครับ มีไหม มีใครอยู่บนรถไฟเหมือนเราไหม ปูนปูนจุกจักจุกจักอะไรวะนะ เฮ้ย เอ้ยเพื่อนหายเดี๋ยวเพื่อนเราด้วย ขึ้นรถไฟเพลินเลย อ่ะนี่ครับ Warzone 2 ลื่นๆ ปรับสุด จริงๆปรับเป็น 2K ก็ได้นะผมสเปคนี้แรงๆเลย นี่ ยิงให้ดูสักหน่อยนึงเฮ้ยเจอศัตรูที่400 เมตรติ๊กทำไมใครมันจะยิงถึงวันนี้ ตรงไหนอีกตรงไหนอีกโอ้ไกลเกินเพื่อนเอ้ย เขาลงกันบนรถไฟ เอ็งไปลงไหนวะนะ นี่นะครับสเปคนี้บอกเลยว่าเล่นได้แทบทุกเกม ปรับสุดจนไปเลย พร้อมหวดพร้อมหวด เล่นเกมไปด้วยตัดต่อสตรีม ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ Reloading โอ้โห ประตูแม่งแข็งไปปะ กด Q คืออะไรอ่ะอุ๊ย จิ้มอะดรีนาลีนใส่ตัวเองซะงั้น เพื่อนไปด้วยจ้า ไปเลย นี่ครับ ขึ้นบนรถซะเลย น่าจะตายอยู่บนรถอะผมอะนะครับ ตกไหมนี่ตกไหม นี่ครับยังกับคอมมานโด ไหมครับเล่นลื่นไหลเฮ้ย ไหน ใครยิงอะไร เข้ารถก่อนเฮ้ยเสียวเสียวเสียวหัวแตก จะโดนคาร์บอมไหมเนี่ย ไหนวะ 1,000 เมตรติ๊กเพื่อ ยิงนกก่อนหิวนกว่ะ โอ้ นี่มันกล่องสมบัติ 1,000 บาท ซื้ออะไรได้บ้าง อุ้ย นี่น่าโดนมากเลยอะแต่ไม่มีตังค์ ไป ขึ้นรถนะครับเอาละประมาณนี้แล้วกันนะผมถ้าใครสนใจสั่งประกอบคอมสเปคนี้ก็ทักแชทว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ผมของทุกชิ้นมือหนึ่งประกันเต็ม3 ปีเสียเปลี่ยนใหม่ภายใน4 วันมีของใช้งานเราเข้มมีทีมงาน IT Support ช่องทางการชำระเงินก็ชำระได้หลากหลายนะครับผมรับดิสช็อปปลายทางโอนเต็มจำนวนหรือว่าบัตรเครดิตก็ได้เช่นกันนะครับเอาละ ใครที่อยากจะไปดูรีวิว FiveM ก็ ไปดูกันครับ